ไหมคะเชอร์รี่ ลูกแดงๆ น่ากินมาก ช่วงนี้แบบยุ่งมากเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้เก็บเลย นี่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพราะกิ่งมันเยอะ กำลังจะให้คนมาตอนกิ่งให้ค่ะ ใครที่จองอยู่รอก่อนเนาะ <laughs> เก็บดีไหมวะเนี่ย มีเวลาไหม วันนี้ทำงานนะคะเนี่ย แต่ว่าต้องรีบมา รีบมารีบไป เหมือนแบบเชอร์รี่ต่างประเทศมากเลยจ้ะ หูดกอ่ะ อันนี้ไม่ถือว่าดกมากเท่าไหร่ อ๋อค่ะ ช้ำๆ ขอทั้งหมดเลย3ลูกมา กินผลไม้ส่วนนี้ไม่ต้องแบบ กลัวนะ กินได้หมดเลยนะ ตอนนี้น่าจะตอนได้สัก300กิ่ง นะคะ ขอโทษสำหรับ ลูกค้าสาวๆ สายรักสุขภาพทุกคน ไม่มีเวลาเก็บจริงๆค่ะ อย่าโกรธกันเลย อยากให้ทุกท่านเข้ามาแบบ ชมสวนแล้วมาเก็บกันเองมากๆเลยค่ะ ไหน ออกรากหรือยัง ฝนตกบ่อยค่ะ ไม่ค่อยเป็นรากเท่าไหร่ รากก็ค่อนข้างออกน้อย อันนี้ตอนเองนะ รากเยอะแล้ว ตอน2ชั่วโมงได้60กิ่ง มันตอนไม่ยากค่ะ เนาะ ออกราก ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ต้นแค่นี้กำลังแบบนี่ อร่อยมากนะคะเนี่ย ถุงมือก็ขาดแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ แค่นี้ก่อน